นี่ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ พบหมอรามาของเราในช่วงนี้นะคะ Idea ชีวิตดีค่ะ
อืม
วันนี้เรามีต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แบบน่ารักมาก ๆ เลยนะคะ จากการคิดค้นเพื่อให้คนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอาจจะมีอาการเกร็งหรือมีอาการรู้สึกเอ่อรู้สึกแบบว่าไม่ค่อยโอเค
ครับ อา
กับร่างกายต่างๆเนี่ยได้ผ่อนคลายขึ้นมานั่นเองนะคะนี่สำหรับเรื่องราววันนี้ของเราเป็นคุณช้าง
ใช่ ครับ ครับ คุณช้างจับมือนะครับ
จับมือนะคะ จับมือเรายังไงจับแบบนี้
อืม เนาะต้องอยู่ด้านคว่ำมากกว่าผมว่า
ใช่ไหมคะ คว่ำหรือเปล่าคะ อย่างนี้
ด้านคว่ำ เพราะว่า
นี่ดูสิคะ
อ่า เวลาที่มีคนมี อ่าความผิดปกติในการเคลื่อนไหว
อืม ค่ะ
นะครับ อ่า แล้วนิ้วบางทีซ้อน บางทีแบบอยู่อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อา อยู่แบบเกร็งๆอาใช่
เวลาอาการเกร็งใช่ไหมคะอาการเกร็งบางทีก็จะเป็นแบบนี้
ก็มีผู้มีไอเดียดี ๆ นะครับ ก็พยายามเหยียด อา ให้มันไม่มีการเกร็ง หรือลดความเกร็งลงนะครับ
ใช่ เพราะว่าเวลาเราเกร็งแล้วเนี่ยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนอกจากจะทำให้อ่าตรงกล้ามเนื้อบริเวณนั้นเนี่ยหดตัวใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
เรื่องของเล็บที่ไปจิกอยู่ที่ฝ่ามือเนี่ยแหละค่ะ
ใช่
ค่อนข้างเป็นอันตราย
เนาะ เออ อาจจะทำให้เกิดแผลแล้วก็ตามมาด้วยการติดเชื้อได้นะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวของคุณช้างจับมือค่ะว่าผู้ที่คิดค้น คิดค้นเริ่มต้นจากอะไร และตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ
ครับ
ไปดูกันค่ะ Idea ชีวิตดีค่ะ
ชอบมาก
โครงการคุณช้างจับมือเนี่ยเริ่มต้นจากห้อง ไอ ซี ยู อะนะคะ คือเพื่อนของวุ้นเนี่ยชื่อพี่จอย เขาเป็นคนไข้อยู่ใน ไอ ซี ยู คุณหมอบอกว่าพอเข้า ไอ ซี ยู คุณหมอบอกว่าอยู่ได้อาทิตย์หนึ่ง เขาก็รู้สึกว่าชีวิตเนี้ยเขาต้องทำอะไรให้มีคุณค่า ชีวิตของเขาเนี่ยมีคุณค่ามาก ฉะนั้นเขาก็เลยคิดว่าเขาควรเขาอยากทำประโยชน์ให้กับคนอื่น ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเขาก็สังเกตว่าคุณตาคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆอะนะคะ เตียงข้างๆเนี่ยเขามีอาการเกร็งที่มือ แล้วก็เล็บเนี่ยจิกเข้าไปในเนื้อ เขาก็เลยคิดว่าเออมันน่าจะมีอะไรที่อยู่ในมือ เพื่อที่จะทำให้ลดอาการเกร็ง แล้วก็ไม่เล็บเนี่ยไม่จิกลงไปในเนื้อค่ะ เขาก็เลยคิดกับพยาบาลดูว่าเออลองเอาตุ๊กตาให้จับไหม แล้วก็ค่อยๆพัฒนาออกมาค่ะว่าตุ๊กตาควรจะมีรูปร่างหน้าตายังไงที่จะพอดีกับมือ แล้วก็เออควรจะมีขนาดขนาดไหนค่ะ และยิ่งทำเขาก็ยิ่งรู้สึกว่าชีวิตตัวเองมีค่า ทุกวันนี้เขาอยู่ด้วยกำลังใจ เขาเขาไม่สามารถที่จะดูแลร่างกายของตัวเองได้ แต่ว่าเขาสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันมันช่วยดูแลใจของคนอื่นด้วย เป็นพลังให้กับหลายๆคนให้ให้ได้ทำอะไรอย่างนี้ คือจริงๆแล้วนักกายภาพเขาก็ใช้เป็นลูกบอลนะคะ แต่ว่าลูกบอลเนี่ยพอเป็นคนป่วย ไอ ซี ยู เนี่ยไม่ได้บางคนไม่รู้สึกตัว ก็จะทำลูกบอลตกง่ายหรือว่ามันหลุดมือง่ายอะค่ะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่กระชับมือ จริงๆแล้วช้างน่าจะมาทีหลัง ว่ามาดูเออมันลักษณะคล้ายช้างนะ ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นคุณช้างจับมือ แล้วตอนแรกคือเป็นตุ๊กตาที่ออกแบบมาเพื่อให้กระชับกับมือค่ะ เอ่อคนไข้ที่จะใช้ข้อหนึ่งเลยนะคะ ก็คือเป็นผู้ที่มีอาการเกร็ง อาจจะมีอาการทางระบบประสาท หรือว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยก็จะช่วยได้ หรือว่า เอ่อเป็นผู้ป่วยที่ไม่รู้สึกตัวแต่นอนนานๆ ก็จะช่วยลดอาการเกร็ง แล้วก็อาการที่เล็บจิกในเนื้อค่ะ แต่ที่ที่สำคัญนะคะ คือที่ชื่อจับมือเนี่ยมันก็เหมือนกับคนป่วยที่อยู่โรงพยาบาลก็อยากให้ได้กำลังใจใช่ไหมคะ ก็คือที่พี่จอยเล่าให้ฟังก็คือมีคุณยายคนหนึ่งเขาอยากกลับบ้านเขาบอกว่าไม่อยากมีชีวิตแล้ว พยาบาลก็เอาช้างไปให้บอกว่าเนี่ยคุณยายคนจับมือคุณยายตลอดเวลาเลยนะ หลังจากนั้นเขาก็แบบพออาบน้ำอะไรเสร็จก็จะถามหาว่าอยากได้คุณช้างจับมือ พอรู้สึกว่ามีกำลังใจ ขนาดของเราเนี่ยตอนนี้ที่ทำมาก็คือเป็นมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ แต่ว่าเราก็พยายามพัฒนาให้มันมากขึ้นอย่างเช่น มีน้องคนหนึ่งมีอาการทางสมองตั้งแต่คลอดนะคะ เขาได้รับตัวใหญ่ไปให้คุณยาย แต่น้องเขาเนี่ยก็มีความจำเป็นต้องใช้ด้วย คุณก็ทำเป็นตัวพิเศษตัวจิ๋วประมาณห้าเซนนะคะ ส่งไปให้เขา คือมันมีเรื่องไซส์ที่มันควรจะต้องพอดีมือ ถ้าไม่พอดีมันจะเมื่อย เราก็อาจจะไม่ได้บีบไม่ได้เต็มที่อย่างนั้นนะคะ แล้วก็ pattern เนี่ยเราได้สำนักพิมพ์หนึ่งหนึ่งหกแปดที่เป็นสามีของพี่กวาง ก็มาช่วยในการทำ pattern ออกแบบ pattern แล้วก็เรื่องผ้าเนี่ยเราก็จริงๆแล้วมันเริ่มจากว่า ทุกครั้งที่เราคิดโครงการใหม่ เราจะพยายามคิดให้ได้คนที่ได้รับเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุด เราก็คิดว่าทำยังไงที่จะทำออกมาได้ดีที่สุด ข้อข้อกำหนดของเราในการเลือกผ้าก็คือต้องเป็นผ้าที่นิ่ม ซักได้ เพราะว่าพวกนี้มันก็มันควรจะต้องซักนะคะ เพื่อความสะอาดใช่ไหมคะ แล้วก็ขออีกอย่างคือของที่มาใช้เนี่ยจะต้องไม่คมไม่บาดมือ แล้วก็ไม่หลุดง่าย ค่ะ เพราะว่าเด็กๆเอาไปใช้เนี่ยอาจจะ ติดคออะไรอย่างนี้ได้ ก็จะเลือกค่อนข้างเลือกค่ะ คือพี่จอยเนี่ยเขาก็จะมีแฟนคลับอยู่แล้วใน Facebook นะคะ พี่ๆที่เห็นใน Facebook ว่าพี่จอย create โครงการนี้ขึ้นมาเขาก็ช่วย เขาก็ทำส่งมาให้มีหลากหลายแบบตามแต่จินตนาการแต่ละคนนะคะ ก็ส่งมาให้ที่ทางโรงพยาบาล แล้วก็ส่งมาให้ที่สำนักพิมพ์ หนึ่งหนึ่งหกแปด แล้วก็ส่งมาให้ที่ออฟฟิศวุ้น รวมแล้วตอนนี้เนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่น ตัวค่ะ จากทั่วประเทศ มีส่งจากเมืองนอกมาก็มีเหมือนกันค่ะ มีที่ประทับใจมากก็คือโรงเรียนค่ะ มีครูเอาไปให้เด็กทำการฝีมือ แล้วเด็กๆก็ทำช้างออกมาแบบน่ารักมาก <laughs> ส่งมาให้พร้อมกับจดหมายค่ะ ช้างแต่ละตัวจะมีจดหมายเขียนมาว่า ขอให้คุณลุงหายไวๆนะครับ เป็นกำลังใจให้นะคะ อย่างเงี้ย มันก็ทำให้ผู้ป่วยที่ได้รับนี่ยิ่งปลื้มค่ะ เออจริงๆตัววุ้นเองเนี่ย วุ้นทำงานออฟฟิศนะคะ ก็ไม่ได้มีเวลามาก แต่ว่า เออโครงการนี้ทำให้วุ้นรู้สึกว่า เออจริงๆแล้วเราทำอะไรก็ได้ ทำอะไรง่ายๆที่บ้านเนี่ย แค่ดาวน์โหลด pattern มา ตัดกระดาษเย็บผ้านิดหน่อย แล้วเราแค่สิ่งที่เราทำอันเนี้ย มันทำให้คนอีกหลายๆคน มีความสุข มีกำลังใจที่จะ มีชีวิตต่อไป นอกจากช่วยด้าน physical แล้วเนี่ย mental เขาก็ได้ด้วย มันก็ทำให้เราก็ก็รู้สึกว่าชีวิตเรามีคุณค่าเนาะเนี่ยค่ะ เริ่มแรกก็มาดูที่อุปกรณ์กันก่อนนะคะ ก็จะมี pattern ค่ะ pattern อันนี้เนี่ยสามารถที่จะดาวน์โหลดได้ แล้วก็ pattern ของเราก็จะมีขนาดเล็กกับขนาดใหญ่ แล้วแต่ว่าอยากจะได้ตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะคะ หรือว่าอยากจะวาด pattern เองก็ได้ที่เอาเป็นไซส์ที่เล็กลงก็ได้เหมือนกันค่ะสำหรับเด็กๆนะคะ แล้วก็จะมี กรรไกร ดินสอ ปากกาเขียนผ้า ซึ่งหรือว่าเป็นปากกาอะไรก็ได้นะคะ ด้ายเข็ม แล้วก็ที่สำคัญค่ะ คือแหนบนะคะ แล้วก็มีใยสังเคราะห์นะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือผ้าค่ะ ต้องมี ผ้าเนี่ยขอให้เป็นผ้าใหม่นะคะ เพราะว่าเราก็ concern เรื่องเอ่อความสะอาดให้กับผู้ป่วยเป็นสำคัญนะคะ เริ่มจากการตัดผ้าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ลักษณะอย่างนี้ แล้วก็พับครึ่ง แต่ว่าพับเนี่ยให้ เอาด้านที่สวยงามไว้ข้างในนะคะ เพราะเราจะกลับด้านกันทีหลัง แล้วก็วาด pattern ได้เลยนะคะมันก็ทำมาแล้วใช้ปากกาวาด pattern ได้เลย เสร็จแล้วก็เย็บค่ะ วิธีการเย็บเนี่ยให้เหลือ ช่องไว้ใส่ใยสังเคราะห์นิดนึงประมาณนี้ แล้วก็เย็บไปเรื่อยๆใช้วิธีการเย็บแบบด้นถอยหลังนะคะ ช่วยเย็บถี่ๆนิดนึง เพราะว่าบางทีคนไข้เนี่ยบีบแน่นมันก็จะอาจจะมีการหลุดนะนะคะ ต่อมาพอเย็บเสร็จแล้วเนี่ยก็ตัดขอบค่ะ ให้เหลือประมาณครึ่งเซนถึงหนึ่งเซน แล้วก็มีพี่ๆจากใน Facebook เนี่ยเขาแนะนำมาว่าตรงที่ตัดตรงขาเนี่ยนะคะ ให้ตัดเป็นตัว Y ค่ะแบบนี้ นะคะ เพื่อที่เวลาที่กลับด้านแล้วเนี่ยมันจะไม่ ย่นย่นนะคะ จะเป็นตัว Y เสร็จแล้วก็กลับด้านค่ะ กลับมาเป็นแบบนี้นะคะ พอจากกลับด้านเนี่ยก็ ยัดนุ่นยัดใยสังเคราะห์นะคะ วิธีการยัดเนี่ยได้รับคำแนะนำจากพี่ๆใน Facebook เหมือนกันว่าให้เริ่มจากตรงขาก่อนนะคะ ยัดทีละน้อยอะค่ะ แล้วก็ใช้ ดินสอค่ะ จิ้มเข้าไป หรือไม่ก็ใช้แหนบนะคะ พยายามยัดช่วงขาให้แน่น เพราะว่า เอ่อถ้าไม่ไม่ยัดให้แน่นก่อนมันจะยัดไม่เข้าทีหลังนะคะ อพอยัดเสร็จก็ค่อยๆยัดทั้งตัวนะคะ หลังจากนั้นก็มันก็จะเป็นออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ ยัดใยสังเคราะห์เสร็จแล้ว นะคะ ก็เย็บปิดค่ะ คือเย็บยังไงก็ได้ให้มันติดกันนะนะคะ เย็บปิดอย่างนี้ ที่สำคัญที่สุดก็คือ เวลาทำนะคะ อยากจะให้คิดปลื้มใจว่าเราได้ทำอะไรดีๆให้กับคนอื่น แล้วก็อยากจะให้ นึกถึงคนที่ได้รับนะคะ ว่าเขาจะมีความสุขแค่ไหน สิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะช่วยเขาได้มากแค่ไหน แล้วเวลาทำเนี่ยให้ทำด้วยความเบิกบานใจอะค่ะ มันก็จะรู้สึกปลื้มใจทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ ช้างเหล่านี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการใช้นะคะ ก็สามารถติดต่อเราได้ที่อีเมล address นะคะ joy ส่งสุข at gmail dot com นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากต้องการ pattern หรือว่าอยากจะโรงพยาบาลโรงพยาบาลไหนนี่อยากจะได้รับช้างไปให้ผู้ป่วยนะคะ ก็ติดต่อเราได้นะคะ ตอนนี้เราก็แจกจ่ายไปประมาณ เจ็ดพัน ตัวแล้วค่ะ ทั่วประเทศ แล้วก็รวมถึงที่เยอรมัน แล้วก็ สิงคโปร์ก็มีขอมาเหมือนกันนะคะ ก็ยินดีมาก
ค่ะคุณช้างจับมือนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าทางอาสาสมัครเนี่ยเขาก็มอบให้กับทางพวกเรามาด้วยนะคะทางโรงพยาบาลรามาธิบดีนั่นเองนะคะ
อืม ครับ อา นะก็ขอบคุณนะครับผม
ขอบคุณมากๆ ส่วนใครนะคะที่อยากจะดาวน์โหลด pattern
ครับ
เพื่อที่จะนำไปทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทำแล้วก็มอบให้กับผู้ป่วยหรือว่าทำแล้วเอาไว้เองที่บ้าน
อืม
ก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะไม่ได้ยากจนเกินไป
นะ อา นะเราเข้าใจว่าไอเดียจริง
นะ
ๆ แล้วนอกจากลด อ่า อาการเกร็งนะครับ ไม่ให้มีการบาดเจ็บนะครับ ก็ยังให้ความรู้สึกเหมือนกำมือ
ค่ะ เหมือนมีคนมาจับมืออยู่ใช่ไหมคะอ๋อนี่
ใครสักคนหนึ่งจริง ๆ อา นะครับนะ ก็ มีความรู้สึกอบอุ่น
ใช่แล้วค่ะ
นะครับนะ
จากจากปากของผู้ป่วยหลาย ๆ ท่านด้วยนะคะ
ครับ
ที่พอได้สัมผัสกับคุณช้างจับมือแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ารู้สึกดีด้วยนะคะ
อา นะครับ
ก็เอามาฝากกันนะคะในช่วงของไอเดียชีวิตดีนั่นเองค่ะ นี่น่ารักมาก ๆ เลย
อา
แต่เดี๋ยวช่วงหน้านะคะลัดคิวหมอของเราค่ะอาจารย์ยังไม่ไปไหนนะคะรวมไปถึงนะคะ
ชอบมาก ครับ ครับ
เรายังมีอาอาจารย์นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ร้อยเอกนายแพทย์คชิน วัฒนวงศ์ค่ะ ภาควิชาศัลยศาสตร์นะคะ มาร่วมพูดคุยด้วยในช่วงของลัดคิวหมอ
ครับ
คุณผู้ชมสามารถเตรียมพร้อมนะคะการกดโทรศัพท์มาได้เลยค่ะที่ ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ ศูนย์สี่ถึงศูนย์ห้า นั่นเองนะคะ พร้อมกับทาง Facebook ด้วยค่ะ Rama Channel นะคะ แต่ว่าช่วงนี้กุ๊กไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ